นี่ โอ้ยอืดเลยไม่มีน้ำ ไม่มีอะไรนะ หมูสับน่ะน้ำจากหมูสับเนาะเราจะรวนหมูสับเอาน้ำกระเทียมดองกระเทียมดองโอ้โหรสกลิ่นแบบ จัดจ้านมากทุกคนดู สี เอานี้ใส่ก่อนทะเลเรายังไม่ได้ใส่เลย ทะเลทะเล ยำ ยำทะเล ทุกคนรู้สึก มัวแต่คุยโทรศัพท์มัวแต่ทำนั่นทำนี่นะ ดึกแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้ว Hello everyone Hello my friend เรียกเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะทุกคนมากินยำด้วยกัน จะอร่อยไหมเนี่ย ไม่มีกระเทียมดองไม่มีหมูสับ คิดว่าน่าจะจางทุกคนน่าจะจืด คิดเอาไว้ก่อนยังไม่ได้ชิมเลย ใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้ทำจาก น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำยำอร่อย ยำ ดู ยำวุ้นเส้นทะเลนะคะทุกคนยำรวมมิตร ไม่ใส่ฮอทดอกนะฮอทดอกก็มีนะแต่ลืมใส่ <laughs> What you have? Cake?
Mm-hmm.
<laughs> Cake?
Yeah.
โอ้ทุกคน ขออนุญาตชิมก่อนซ่อมไปไหน คุยโทรศัพท์กับพี่เขา บอก เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเราไปทำงานกันนะคะทุกคนเลิกงานแล้วก็ต่างคนต่างกลับ พี่เขาโทรมาบอกว่า โอ้ยไอคนนั้นมันโทรมาบ่นใหญ่เลยว่า ถ้าไออีกคนนึงอ่ะเป็นหัวหน้ามันจะลาออกเอา <laughs> แซ่บ แต่ไม่มีน้ำนะขาดอะไรนะ เราไม่ได้ใส่ไอ้ น้ำลวกหมูทรงหมูสับน้ำไอ้นี่นะ ทุกคนอร่อยมากแซ่บ ปูอัด ต้องใส่มะนาวอีกหน่อย ขออนุญาตชิมแบบนี้เลยนะ จัดจ้าน เผ็ด ยังจืดอยู่ ต้องใส่น้ำปลาอีกหน่อย เครื่องมันเยอะนะทุกคน ต้องใส่มะนาวอีก ไม่มีน้ำ แห้งมาก วุ้นเส้นเราก็ดูดน้ำไปหมดแล้ว จี๊ดจ๊าดเลยนะ ยำยำยำ ยำยำ มาแซ่บด้วยกันนะทุกคน ยำยำ <laughs> โอ้ มาแซ่บด้วยกันนะทุกคน มะนาวสองลูกเลย เต็มเต็ม เดี๋ยวสาลองหาดูไอ้กระเทียมดองก่อนว่ายังเหลืออยู่ไหม น่าจะหมด มีแต่หอมดอง หอมดองเปรี้ยว มันไม่ได้หวานนะ ไม่มีแล้ว ไม่มีค่ะ ไม่มีแล้ว ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคน